คือจะเข้ก็เป็นอีกหนึ่งโชว์ที่ตั้งแต่หิ้วอะทุกคนก็จะถามว่ามันคืออะไร แล้วมันจะมีห้องเก็บตัว คือผมอะไปถึงปุ๊บแล้วผมก็เอาจะเข้เนี่ยไปเข้าห้องเก็บตัวผมเห็นแล้วเขาซ้อมไก่กีตาร์กันซ้อมอะไรกันปุ๊บผมเห็นปุ๊บวางปุ๊บห้องเงียบเลย พวกแข่งเดินแบบอะไรก็มาดูกันว่ามันคืออะไรก็ถามกันอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ดีใจที่บอกว่ามันคือจะเข้ก็ <laughs> จะเข้มันก็ออกเสียงยากไงจะเข้ว่าจะเข้แล้วก็บอกว่า inspiration from crocodile in Thailand instrument Thailand อะไรแบบนี้
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแรงชัดจัดเต็มนะคะวันนี้เราอยู่กับน้องเก่ง ธชยประทุมวันนะคะหรือเก่งดิฉันไม่รู้จะเรียกยังไง <laughs> คือเป็นผู้ชายที่เก่งสมชื่อจริงๆนะคะและแน่นอนเขาได้เป็นตัวแทนนะคะเพราะว่ามีเอกลักษณ์การใช้เสียงนะคะร่วมกับแคมเปญระดับชาติอย่างหนึ่งคือได้พากย์เสียงขับเสภาให้กับกกตเชิญชวนให้ไปลงประชามตินะคะที่จะเกิดขึ้นในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้นะคะ แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาตรงยังไงอยากให้ทุกคนไปร่วมใจกันไปลงเอ่ออย่าอย่าบอกว่าใครบังคับประเทศของคุณประเทศอยู่ในมือของเราทุกคนดังนั้นต้องไปกัน คือ อันนี้
ครับผม
เป็นคลิปเสียง
ใช่ครับ
ถ้าฉะนั้นฟังกันเลยค่ะว่าเป็นอย่างไรค่ะ
ตัวข้าหนุมานจะขอบอกข่าวเล่าขานประชามติริเริ่มไว้สามปอน่าจดจำประชาชนสะดวกประชามติเที่ยงธรรมหนุนนำประชาธิปไตยคุณภาพจึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันเจ็ดสิงหาร่วมสานฝันประเทศไทยจ้า
เจ็ดสิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคง
อันนี้คือแต่งเองหรือว่ายังไง
เอ่อเอ่อทางทางโครงการมีบทมาแล้วเราก็มีการปรับให้เข้ากับมีความเป็นไทยนะครับแล้วก็มีมีการใส่ความเป็นภาคของของความเป็นใช่ครับผมมีเสียงภาคของโขนต่างๆวิธีการใช้ด้วย
อืม อืม เก่ง อื ม
character เขาเป็นหนุมานด้วยครับก็จะมีความเป็นโขนการแสดงครับ
หนุมาน ค่ะรู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้มีโอกาสทำงานนี้
รู้สึกดีใจครับรู้สึกเป็นเกียรติที่ที่เวลาเขานึกถึงความเป็นไทยแล้วนึกถึงเรานะครับ
อืม
แล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นหน้าที่และมีโอกาสที่ได้ใช้ความสามารถของเราในการทำหน้าที่ที่อย่างหนึ่งที่ในการช่วยชาติเหมือนกัน
อืมนะคะดีใจแทนคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าไม่ใช่ว่าศิลปินทุกคนจะได้มีโอกาสแบบนี้นะและแน่นอนโอกาสของเขาเขาไม่จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมคะเขาเอาตัวเองไปสู้กับต่างชาติถามสักนิดนึงการแข่งครั้งนี้ใครส่งไปหรือไปเอง
ครับผม ครับ ครับ อ่ามีตัวกลางที่ที่เป็นเหมือน center ครับ
อือฮึ
ปีนี้เป็นปีแรกที่ไทยมีโอกาสได้ถือ license ครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เหมือนกับเราไปเองครับเพราะเราต้องออกเงินทุนเองทุกอย่าง
อืม เหรอ
ใช่ครับ
ทีมงานไปกี่คน
อ่าทีมชาติไทยมีทั้งหมด ยี่สิบห้า คนทุกคนออกเงินไปเองหมดครับซึ่งตัวเก่งเนี่ยก็จะมีทีมงานที่ไปช่วยเก่งอีกสองคนที่เก่งออกไปเองซึ่งเก่งก็ต้อง
อ่าฮะ ออกตังค์
support ให้เขาอีกใช่ครับ
เออแล้วคุณต้องขนของทั้งเสื้อผ้าทั้งตัวดนตรีไทย
ใช่ครับ
คุณขนไปอะไรไปเยอะค่าใช้จ่ายที่เสียไปคุณบวกตังค์ไหมคราวเนี้ย
อ่าค่าใช้จ่ายที่เสียไปมันมันเยอะมากๆครับแต่ว่าเราก็เตรียมใจไว้แล้วเป็นเป็นหลักแสนครับ
อืม เท่าไหร่ ถามหน่อย เป็นหลักแสนแน่นอนเพราะค่าตั๋วก็แพงแล้ว
ใช่เป็นหลักแสนแน่นอนใช่ครับ
ไหนจะคนเดินทางอีกสองคนกับคุณ
ครับผม
ไปทั้งหมดกี่วันคะ
ไปเกือบครึ่งเดือนครับเอ้ยเกินครึ่งเดือนครับมันไปตั้งแต่วันที่สี่แล้วกลับสิบเก้าครับ
อืม
ครับผม
นะคะทีนี้ไปทั้งหมดสิบห้าวัน
อืมอืมใช่ครับ
ประมาณนั้นสิบห้าวันสิบห้าวันของการไปการแข่งขันในครั้งนี้มีกี่ชาติที่ร่วมแข่งขัน
หกสิบเอ็ดประเทศครับ
หกสิบเอ็ดประเทศ
ใช่ครับผม
ทั่วโลก
ทั่วโลกครับ
เขาแข่งอะไรกันคะ
แข่งเอ่อเหมือนมันเป็นเหมือนโอลิมปิกทางด้านศิลปะครับก็จะมีทุกทุกอย่างที่เป็นศิลปะมีร้องเพลงมีเล่นดนตรี
อืม ค่ะ
มีเดินแบบเอ่อมีเอ่อร้องเพลงเล่นดนตรีเดินแบบแล้วก็มี acting
การแสดง
การแสดงมีมีทุกๆอย่าง
ค่ะคือการแข่งขันเนี่ยนะคะเขาเรียกว่า World Championships of Performing Arts นะคะครั้งที่
ครับผม
ยี่สิบ จัดขึ้นที่ไหนคะ
จัดขึ้นที่ แอล เอ ครับ Long Beach ครับ
Long Beach นั่นเลยนะคะคุณไปถึงปุ๊บเห็นบอกว่าสื่อขอสัมภาษณ์ปั๊บเลยเรื่องทรงผมก่อนประกวดอีก
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
แล้วคุยกับเขายังไงบ้างลูก
ผมก็ตกใจว่าผมไม่ไม่ได้เป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษครับ แล้วก็เขาคือคือเขาก็เดินอยู่แล้วเขาก็สะดุดตาเราครับเขาก็ถามว่าเอ่อข้างหลังนี่เป็นอะไร
อ่า อ่า
แล้วก็บอกว่าเป็น my my map
อ่า
my country ครับ Thailand ผมก็บอกวันนี้ฮะแล้วก็เขาก็คุยว่ารู้สึกยังไงแนะนำตัวซิอะไรเงี้ย
อ่าฮะ เนี่ย อืม อืมอืม
คือผมก็เตรียมแพลตฟอร์มไปแล้วว่า คือเราคุยภาษาอังกฤษไม่เก่ง เราคิดอยู่แล้วว่าถ้าเกิดมีสื่อมาสัมภาษณ์เราจะพูดยังไง ผมก็บอกประมาณว่าเอ่อ
อืม
I'm from Thailand my name is ธชยครับ แล้วก็เอ่อ Thailand เนี่ยเอ่อ many have many uh, beautiful temple ครับแล้วก็เอ่อ
อืม
we are rich in culture
อืม
uh, I'm very proud in my Thai music
อืม
and that's why I'm here อ่าดีไหมดีไหม
โอ้ มันเตรียมมาเตรียมมา <laughs> เออไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเตรียมมาจริงๆเป็นนางงามมากๆเลย <laughs> คำตอบเป็นนางงามอ่ะอ่ะกับการประกวดที่ฉันขอถามหน่อยด้วยความที่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับการประกวดนี้ขออภัยอย่างยิ่ง
<laughs> อ่า ใช่ครับผม ครับผม ครับ
คุณประกวดเนี่ยคุณได้ทั้งโล่มาคุณได้ทั้งเหรียญมา คุณลงประกวดกี่ประเภทคะ
สิบเก้าประเภทครับ สิบเก้าประเภทใช่ครับ
สิบ ขนลุกเดี๋ยวก่อนสิบเก้าประเภทเลยเหรอ
ใช่ครับถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดใครได้ติดตามก่อนหน้านี้ก็
อืม
ช่วงที่ผมโปรโมทเพลงผมก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องการประกวดด้วยผมก็จะบ่นเสมอว่า
อืม อือฮึ
เนี่ยผมกำลังกำลังจะไปประกวดโอลิมปิกทางด้านศิลปะแล้วผมเหนื่อยมากๆเลยเพราะการเตรียมตัวสิบเก้าอย่างนี่มันเหนื่อยมาก
แล้วคุณบ้าเรื่องไงคะประกวดตั้งสิบเก้าอย่างทำไมไม่เลือกสักอย่างสองอย่างให้มันแบบว่า
ๆผมก็คิดเหมือนกันแต่ว่า แต่ผมคิดว่าไหนๆเราก็ไปแล้วครับ
เออ
แล้วก็เราก็ทำได้
เออ
คือคือร้องเพลงผมลงไปสิบอย่างร้องและเล่นกับเครื่องดนตรีผมลงไปเจ็ดอย่างและดนตรีโซโล่ผมเล่นสองอย่าง
อ๋อ
ก็คือ ชาติอื่นเขาก็มีที่ลงหลายอย่างนะครับแต่เขาก็คือเขาก็ถ้าเกิดเขาร้องเขาก็ร้องได้กันอย่างเดียวถ้าเกิดเล่นเขาก็เล่นกันแค่ดนตรีเขาก็ลงหลายอย่างได้แค่เครื่องดนตรีแต่ไม่มีใครที่ลงหลากหลายเหมือนผมแบบนี้ครับ
เออ เออเออ เออเออ แล้วเขาเขาคือคุณลงแบบนี้เนี่ยหมายถึงว่าพอลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย การช่วงเวลาแข่งขันมันไม่ซ้ำกันถูกไหม
ใช่ครับแต่ว่ามันจะต่อกันเลยครับ <laughs> แล้วผมก็คือตอนคือวันแข่งจริงอะพี่บุ๋มผมเหนื่อยกับการเปลี่ยนเสื้อผ้าจนไม่ได้โฟกัสโชว์เลยอะ
เออ คุณเตรียมคุณเตรียมของไปกี่กิโลอะ
<laughs> อ่าไปทั้งหมดยี่สิบสามชุดครับ
เสื้อผ้ายี่สิบสามชุด
กระเป๋า ใช่ครับผมซึ่งของ
หนักกี่กิโลอะ
เอ่อ เกินเกินโควต้ากระเป๋าอะครับมีทั้งหมดเก้าชิ้นครับ
อ่าฮะ แล้วทำยังไงอะ
ก็ต้องจ่ายค่าบลาบลาบลาไป
โอ้โห
แล้วผมก็ไปก่อนด้วย
อืม
คือคือมันแข่งเจ็ดถึงสิบเจ็ดผมก็ไปวันที่สี่เพราะผมผมคุยกับเพื่อนว่าเราจะไปก่อนนะเพราะว่าเราเพราะว่าเรา
อืม เออมันควรมันควรกันเจ็ตแลกใช่
ใช่เราจะจริงจังเราจะไปก่อนเราจะไม่ให้มันเกิดนู่นเราจะไปปุ๊บแล้วเราจะต้องร้องแล้วโชว์ไปเต็มเสียงศักยภาพของเรา
เออ เออ เดี๋ยวเหรียญไหนคือคือคือมีกี่เหรียญทองกี่เหรียญเงินคุณอธิบายด่วน
ได้สิบสี่เหรียญทองครับแล้วก็ห้าเหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดงสองเหรียญพิเศษครับ
อืม
แล้วก็
เหรียญพิเศษคือเหรียญอะไรคะ
เหรียญพิเศษก็จะเป็นเหรียญ industry ครับก็คือหมายถึงว่าเหรียญผู้มีความโดดเด่นหรือว่า ที่นั่นอยากทำอุตสาหกรรมด้วยอะไรประมาณนี้ผมอธิบายไม่ถูกครับ
เนี่ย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 
ใช่ครับผมกับอีกเหรียญนึงก็คือเหรียญ
นะ
Spirit of Team ซึ่งได้แก่ทีมชาติไทยครับ ได้ทั้งทีมชาติไทยทั้งทีมเลย
โอ้ ปรบมือ
แล้วได้แค่ทีมเดียวด้วยนะได้แค่ทีมเดียวด้วยนะ
รอ
คือคือผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า
เขาคงให้ทีมแต่งตัวคุณเปล่า
<laughs> ไม่ใช่ คือผมว่าเขาคงเห็นความความเป็นสปิริตของของคนชาติไทยเพราะว่าพวกเรามีสปิริตพวกเราไม่ไม่ไม่เอะอะคือพวกเราทำงานเป็นระบบนัดทุกคนนัดคือคือตรงเวลาพวกพวกเราไม่เอะอะจะมีอีกชาติหนึ่ง
เออ เออ ตรงเวลา อืม
late เป็นชั่วโมงเลยหรืออะไรแบบนี้คือเราเราก็จะเห็นเป็นเป็นประสบการณ์เราก็จะไม่ทำกันแล้วเราก็จะคุยกันในทีมกัน
อ๋อ อืม ค่ะแล้วมีโล่ด้วย
ครับผม โล่คือยิ่งใหญ่กว่าเหรียญครับคือหลังจากที่เราได้เหรียญทองแล้วเนี่ยเขาจะสรุปว่าในประเภทเหรียญทองรุ่นโตเนี่ยใครคะแนนสูงสุดในแต่ละประเภท
อ๋อ
แล้วผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้โล่ครับพี่หลุพี่ผมเพราะว่าคนมันเก่งเยอะมากเลยแล้วเช่นเนี่ยมันจะมีโล่ประเภท
เออ
เพลงป๊อปประเภท world music ต่างๆหรืออะไรแบบนี้ครับซึ่งเพลงป๊อปเนี่ยโล่ยากมากเลยเพราะว่าคนแข่งเยอะมากผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้แล้วผมก็ได้มา
คุณคะ
ครับผม
คุณเหนื่อยหนักคอไหมคะกับการได้เหรียญเยอะขนาดเนี้ยค่ะ แข่งสิบเก้าประเภทได้เกือบทุกประเภทหรือทุกประเภทได้หมด
ได้ทุกประเภทเลยครับ
ทุกประเภทที่ลงแข่งขึ้นอยู่กับว่าจะได้ทองเงินหรือทองแดงถูกไหม
ครับผม ใช่ครับผมครับ
แล้วแถมยังได้เหรียญพิเศษมาอีกทำให้คุณได้กี่ชิ้นกลับมาเนี่ย
ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสองเหรียญกับห้าโล่ครับ
เขาประกาศผลวันนั้นหรือเปล่าหลังจากแข่งเสร็จ
เอ่อ มันจะมีคืนรอบแกรนที่เป็นแบบว่าเอาเอาเอาหัวกะทิมาแข่งกันก่อนแล้วก็ประกาศ
อ่า
champ of the champ เสร็จปุ๊บก็อีกอีกวันหนึ่งก็จะประกาศเหรียญครับผมซึ่งประกาศทั้งหมดสองวัน
คุณรู้สึกยังไงบ้างกับการเดินขึ้นไปรับทั้งหมดสิบเก้า สิบเก้า
รู้สึกดีใจรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกสะใจ
เออ เออ
หมายถึงว่าเวลาเขาประกาศแล้วเราก็เป็นชื่อเราอีกแล้วใช่เพราะเพราะทุกชาติก็จะมารอประกาศชื่อของเขา
ไทยแลนด์ เออหกสิบเอ็ดประเทศใช่ใช่
เพราะใช่พอประกาศชื่อเขาปุ๊บเขาจะเฮของเขาอะไรแบบนี้ครับแต่พอประกาศชื่อเราเขาก็เฮของเราแล้วก็รู้สึกดี
เฮอ่า มีคนไทยไปเชียร์คุณเยอะแค่ไหนคะ
เอ่อเราก็จะมีทีมที่เป็นของเราที่ไปกันใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะมีคืนก่อนที่จะประกาศเหรียญจะเป็นคืนเขาเรียกว่าเอ่อ
อืม อืม
grand final ครับ
อืม
มีคนไทยที่นู่นไปเชียร์เก่ง ธชยกันเพราะว่าตอนนั้นคลิปมันเริ่มแชร์กันไปแล้วเขาทำเสื้อยืดครับน่ารักเลยเป็นเสื้อยืดแล้วเป็นรูปผมดีดจะเข้ครับแล้วใส่กันไปเป็นครอบครัว
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
คือตอนนั้นก็รู้สึกดีใจแล้วรู้สึก
อ่าอ่าเห็นคนไทยอ่ะเนาะอ่า
ใช่ครับผมเห็นคนไทยที่นั่นแล้วเรามีความรู้สึกอบอุ่นเพราะว่า
ใช่
เรามาก็คือตอนแรกเราเราไปยังไม่ได้มีความหวังขนาดนั้นพี่ผม
แต่พอไปปุ๊บคุณเดินขึ้นเวทีรับเหรียญคุณเดินขึ้นเวทีรับเหรียญ
ฮะ ครับ
มันรู้สึกยังไงอ่ะคนอยากรู้ความรู้สึกจัง
รู้สึกดีใจรู้สึก คือก่อนหน้านี้มันท้อมากเพราะว่าเราเจออุปสรรคมาเยอะคือผมวิ่งจนกล้ามเนื้อฉีกเพราะว่าเราอยากปรับตัวให้เข้ากับประเทศเขา
อืม
<laughs> แล้วเขาก็เป็นตากุ้งยิงก่อนเดินทางแล้วก็ชุดชุดที่ก่อนจะเดินทางผมเดินทางเช้าแปดโมงผมได้ชุด final ตอนตีสาม
อืม
ซึ่ง
โหลดของก็โหลดคือคือมันมีแต่อุปสรรคเต็มไปหมดเลยจนเราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไม่ควรมาแบบนี้ครับแต่พอรางวัลมันได้เรารู้สึกแล้วว่าอ๋อจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่อุปสรรคมันทดสอบว่าถ้าเกิดเราไม่ทนถ้าเกิดเราทนมันไม่ได้เนี่ยเราจะไม่ได้เห็นความสำเร็จในวันนี้นะแบบนี้
อืม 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 ชาวต่างชาติว่ายังไงกันบ้างกับจำนวนเหรียญที่คุณกวาดไปมากขนาดนี้คะ
What <laughs> ผมยังจำได้เลย
<laughs> ทำหน้าไงนะ
ผมใส่ก็คือเขาเขาจะคัดคนที่คือคือหลังจากประกาศเสร็จแล้วครับเขาจะมีกิจกรรมไม่ทำไม่ให้ส่งตัวแทนประจำชาติไปของเราก็ส่งเก่งไปใช่ไหมครับแล้วก็ไปยืนทำกิจกรรมกับเขาแล้วทุกคนก็มีเหรียญกันหมดแล้วครับเพราะว่าเขาส่งตัวดีๆมาใช่ไหมครับ
อืม อืมอืม อืม อืม
แล้วก็ what แล้วก็ถามว่าเราได้กี่เหรียญผมก็ว่าอ่าลองนับดูสิยูลองนับดูอะไรแบบนี้ก็บอกยี่สิบสองเหรียญเขาก็ตกใจว่าจะทำได้ไงอะไรแบบนี้ครับ
เออเออเออ เพราะมันประกวดตั้งยี่คือคือประกวดกันกี่ประเภทนะ
ประกวดมันมันหลายประเภทเยอะมากครับจริงๆเราจะบอกเลยว่าสิบเก้าประเภทเนี่ยก็คือ
เออเออ ส่วนหนึ่ง
มันก็เป็นส่วนหนึ่งใช่ครับ
อืม
แต่ก็มันไม่ได้มีคน ลงแล้วจะได้หมดแบบนี้ครับคือคือแต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะลงแล้วได้หมดคือกะว่าลงสิบเก้าอ่ะเหมือนกับหวานอย่างน้อยเราก็ได้กลับมาบ้าง
ลง คือ เออ อ่าฮะ
แต่ไม่คิดว่ามันจะได้หมด <laughs> พี่หมูใช่ไหม
เออแต่มันทำให้เห็นได้ว่าความสำเร็จในวันนี้ มาจากความพยายามจริงๆ
ครับผม
คุณเตรียมตัวไปนานมากเพราะดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ติดตามไอจี
ครับ ครับ
ของน้องเก่งตลอดนะคะไปแม้กระทั่งร้านกาแฟของเขานะคะดิฉันเป็นแฟนคลับเขาตัวยงเลยแหละดังนั้นดิฉันจะคอยเห็นตลอดว่าการทำงานเขาก็เตรียมตัวมาดีขนาดไหน
ครับ <laughs> ครับ ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ได้มาจากความฟลุก
ครับ
ได้มาจากความอดทน
ครับ
การเตรียมวางแผนอย่างดีและความพยายามอย่างยิ่ง
ครับ
ภูมิใจไหม
ภูมิใจมากๆครับ วินาทีที่ต่างชาติเรียกชื่อเรากับชื่อประเทศเรามันโคตรภูมิใจเลยพี่แล้วก็ผมจำรอบ grand final ได้ที่ที่เรากลัวเราสั่น แต่เป็นสั่นสู้เพราะเราต้องหิ้วจะเข้ไปอยู่บนเวทีกับกีตาร์กับเปียโนที่ที่เราก็ไม่ที่เราก็รู้อยู่ว่ามันเป็นเวทีที่เราก็ไม่รู้ว่ากรรมการเขาจะโอเคไหมแต่เราก็ต้องสู้แล้วคุยกับโค้ชเขาบอกว่าไปยังไงก็ต้องสู้
อืม เออ เออ อืม
แล้วไปแล้วผมจำได้เลยว่า ในใจมัน เอาสิเอาเต้ข้างนึง <laughs> คือมันก็เออสู้อ่ะเราก็สู้เราคิดว่าของเราก็มีดีแบบนี้ครับ
อืม อืม
ครับผม
คุณนำดนตรีไทยคุณนำจะเข้
ครับ
ไปอวดศักดาที่ต่างประเทศคุณทำได้อย่างเต็มภาคภูมิมากๆเลยนะ
ครับ ครับ
ภูมิใจกับเด็กผู้ชายคนนี้จังเลยอ่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
เออ อยากจะบอกน้องๆที่เขามีความฝันแล้วเขาอยากจะเก่งเหมือนคุณยังไงบ้าง
ก็คืออย่ากลัวการปฏิเสธครับ คือเวลาเราทำอะไรเราจะกลัวว่ากลัวมันผิดพลาดกลัวอะไรอย่างเนี้ย
อืม
ให้เราทำไปเลยแล้วก็ซ้อมเยอะๆนักดนตรีสิ่งสำคัญคือการซ้อมนะครับแล้วต้องรู้จักวางแผนและอย่าอย่าทำทีเล่นทีจริงแต่จงจงทำอย่างจริงจังและจงทำอย่างตั้งใจครับผม
อืม ทำไมเด็กผู้ชายคนนี้ถึงรักความเป็นไทยมากขนาดนี้คะลูก
ผมเคยทอดทิ้งเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าผมมีความคิดเหมือนเด็ก เด็กเด็กในวัยเรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เข้ามาในเทคโนโลยีนี้มันทำให้ เรามีความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นความเท่แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราทิ้งมันไม่ได้เพราะว่า ทุกอย่างมันเคยทำให้เราเห็นแล้วว่า ของเหล่านี้มันเจ๋งมากๆยิ่งตอนที่ผมไปเวทีเนี้ย
อืม
ทำเป็นสิ่งที่สอนผมเลยว่า ผมยืนอย่างภาคภูมิใจในความเป็นไทยเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าประเทศอื่น มันจะมีความคล้ายคลึงกันหรือว่าวัฒนธรรมอะครับที่ที่มันต่างแล้วเราของเรามันยูนิคมากๆในแง่ของของความเป็นไทยแม้กระทั่งเสื้อผ้าต่างๆที่เราใส่เครื่องดนตรีต่างๆที่เราใส่เราจึง
อืม อืม
ผมพูดได้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ร่ำรวยด้วยวัฒนธรรม
อืม
นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ ที่เราควรสนับสนุนกันนะครับถ้าเราไม่ไม่ทำให้เกิดมูลค่าแล้วใครจะทำให้เกิดมูลค่าถูกไหมฮะ
อืม คุณกวาดมาสักขนาดนี้แล้วเนี่ย ทำจนเรียกว่าเป็นแชมป์ระดับโลกขนาดนี้แล้วเนี่ย คุณยังจะมีความฝันอะไรอีกต่อไปไหม
อ่า มีครับผมอยากเอาเพลงไทยไป เล่นให้กับคนทั้งโลกได้ได้ฟังกัน ครับผมเพราะว่านี่มันแค่เวทีเดียวใช่ไหมครับแต่เราอยากไปเอ่อจัดคอนเสิร์ตหรือว่าทัวร์คอนเสิร์ตหรือไปแจมตาม
อืม
festival ต่างๆ
เดี๋ยวถามพี่ๆเขาให้
นะฮะ
<laughs> สนใจใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
เดี๋ยวถามพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศให้นะคะรับรองคุณได้ตะเวนแน่นอนนะคะเอาเป็นว่า
ได้ครับ ได้
สำหรับแฟนๆที่คอยให้กำลังใจเก่ง ธชย
ครับ
พูดเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณกำลังใจทุกๆคนที่ส่งกันมานะครับ โดยเฉพาะช่วงหลังช่วงวันสองวันนี้ที่เก่งกลับมาสิ่งที่ได้เวลาเราเจอคนไทยด้วยกันกลับกลายเป็นนอกจากว่าขอถ่ายรูปก็คือ ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับมันเป็นสิ่งที่ มันรู้สึกเราตื้นตันใจนะครับแล้วก็รางวัลเหล่านี้ขอมอบให้กับชาวไทยทุกคนนะครับทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและอยู่ทั่วโลกเลย
ขอบคุณที่สู้จนสุดพลัง
ครับ ครับ
ขอบคุณที่เป็นตัวแทนประเทศไทยนำวัฒนธรรมไทยไปสู่สายตาระดับโลกขนาดนั้น
ครับ
และขอบคุณที่สู้ เพื่อนำความเป็นไทยให้สำหรับรุ่นรุ่นหลังๆต่อไป
ครับ
ขอบคุณจริงๆสำหรับพลังอันยิ่งใหญ่และความฝันของคุณขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะน้องเก่งขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
เอาละค่ะวันนี้รายการแรงชัดจัดเต็มต้องขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับน้องเก่ง ธชยะนะคะต้องติดตามชีวิตเขาต่อไปค่ะเด็กผู้ชายคนนี้พลังเหลือเฟือจริงๆนะคะและเชื่อว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้เขาต่อไปนั่นเองนะคะแต่ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะในช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆรอผู้ชมอยู่ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวแบบจัดเต็มนะคะกรุณากดนี่เลยค่ะ subscribe นะคะรับรองว่าความแซ่บความแรงแบบจัดเต็มส่งตรงถึงคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ กดเลย